กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินโครงการ 72 พรรษา 7,300 โครงการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้าน ชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน GEO Social Map ในพื้นที่ ปี 2567 กรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินโครงการ 72 พรรษา 7,300 โครงการ พัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 878 อำเภอทั้งประเทศ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดี Change for Good ในพื้นที่ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดทำผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้าน ชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน GEO Social Map ซึ่งเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในการขับเคลื่อนการจัดทำผังภูมิสังคมทั่วประเทศ 76 จังหวัด
ครับสำหรับโครงการผังภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยนะครับได้น้อมนำเอาแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในการสืบสานรักษาต่อยอดเนี่ยนะครับมาปฏิบัติจริงในพื้นที่โดยมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยไปดำเนินการจัดทำเป็นผังที่จะใช้ในการบริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการใช้กลไกประชาคมโดยให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แต่ละหมู่บ้านตำบลเนี่ยนะครับเป็นคนชี้เป้าตรงไหนมีปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างไรจะมีการพัฒนาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขาอย่างไรเราก็ไปดำเนินการที่จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้แหละครับนำมากำหนดลงไปเป็นแผนที่เป็นแผนผังขึ้นมาแล้วก็กำหนดเป็นโครงการกิจกรรมต่างๆขึ้นมาที่จะพัฒนาตามแนวทางดังกล่าวโดยน้อมนำเอาแนวทางพระราชดำริมาเป็นฐานในการพิจารณานะครับในการกำหนดโครงการกัน วันนี้เนี่ยก็เป็นการสนธิกำลังบูรณาการกันหลายหน่วยงานครับโดยการนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองเราก็เอาเรือกำจัดผักตบชวามาจำนวน2ลำด้วยกันกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเอาเรือท้องแบนมาช่วยเสริมในการเก็บผักตบองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมถึงภาคเอกชนก็ส่งรถขุดเพื่อที่จะขุดลอกต่างๆเข้ามาเสริมกำลังด้วยนะครับได้รับความร่วมมือจากมณฑลฐานบกที่ 18 กองพันฐานราบต่างๆเนี่ยก็ภาคีเครือข่ายร่วมกันหมดเลยนะครับซึ่งเป็นไปตามแนวทางการทำงานของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เราจะบูรณาการภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคีเนี่ยมาทำงานโดยไม่ได้ทำงานโดยโดดเดี่ยวลำพังนะครับวันนี้โครงการที่จังหวัดสระบุรีก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ชัดเจนมากนะครับในการน้อมนำแนวทางพระราชดำริเหล่านั้นมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยนะครับเพราะว่าผังภูมิสังคมเนี่ยทำขึ้นมาตอนนี้แล้วเสร็จทั้งหมดทั้ง 7,255 ตำบลด้วยกันทั่วประเทศนะครับมีผังมีโครงการมีกิจกรรมอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับเพียงแต่ดึงกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยไปแสวงหาความร่วมมือแล้วก็ดำเนินการโดยไม่ต้องใช้งบประมาณในส่วนของกิจกรรมที่ทำได้นี่แนวทางที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเราดำเนินการครับ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ในปี 2567 กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินโครงการ 72 พรรษา 7,300 โครงการ พัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 878 อำเภอทั้งประเทศ เฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ปัจจุบันดำเนินโครงการแล้วเสร็จทั้งสิ้น 6,789 โครงการ จากเป้าหมาย 7,300 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 93 นำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ได้รับในแต่ละพื้นที่ จากผลสำเร็จของการดำเนินโครงการพัฒนาตามผังภูมิสังคมในภาพรวมอย่างน้อย กล่าวคือ สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นประมาณ 5,490,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นประมาณ 2,700 ไร่ พื้นที่น้ำท่วมลดลงประมาณ 91,000 ไร่ พื้นที่เกษตรที่ได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นประมาณ 120,000 ไร่ จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นประมาณ 310,000 ครัวเรือน